สวัสดีค่ะ วันนี้อยากชวนทุกท่านมาพูดคุยกันเรื่องใกล้ตัว แต่หลายครั้งเรามักมองข้ามไปค่ะ นั่นคือการใช้เสียงเพลงมาดูแลใจของเราเอง ในบทบาทของผู้ดูแล เรามักจะทุ่มเทให้คนที่เรารัก จนลืมถามตัวเองว่า ใจของเราเหนื่อยแค่ไหนแล้ว บางวันอาจมีหลายเรื่องเข้ามาพร้อมกัน ทั้งความห่วง ความเครียด และความกดดันที่เก็บไว้นานจนไม่ได้ปล่อย แต่เพียงแค่ได้ยินเพลงบางเพลง ใจเราก็อาจค่อยๆเบาลงโดยไม่ทันรู้ตัวค่ะ หลายคนอาจเคยเป็นนะคะกำลังเหนื่อย ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆ ได้ยินเพลงโปรดขึ้นมา แค่ไม่กี่วินาที ใจก็เหมือนได้หายใจโล่งขึ้น บางครั้งแค่ทำนองนุ่มๆ ก็ช่วยให้เราคลายความกังวลได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นแหละค่ะ คือพลังของดนตรี แล้ววันนี้อยากชวนทุกท่านมาทำความรู้จักกับพลังนี้กันค่ะ เพื่อจะได้หยิบไปใช้ดูแลใจตัวเองในวันที่เหนื่อยล้าค่ะทำไมนะเพลงถึงช่วยปลอบใจเราได้ เหตุผลหลักๆ มีอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ และทุกข้อเกี่ยวข้องกับร่างกายของเราโดยตรง 1. เพลงเป็นเหมือนภาษาอารมณ์ที่ทำงานกับใจเราโดยตรง ไม่ต้องคิด ไม่ต้องแปล ได้ยินปุ๊บ ใจก็รู้สึกตามทันที 2. เสียงเพลงที่นุ่มนวลและจังหวะสม่ำเสมอ ช่วยให้สมองทำงานช้าลง หัวใจเต้นเรียบขึ้น เหมือนร่างกายได้รับสัญญาณว่า ปลอดภัยแล้วนะ 3. เพลงที่เราคุ้นเคยก็เหมือนเพื่อนเก่า แค่ได้ยินก็รู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลายขึ้นทันที เหมือนมีคนมานั่งข้างๆ บอกเราว่า ไม่เป็นไรนะ พักก่อนก็ได้ องค์ประกอบของเพลงที่ส่งผลต่อใจเรา เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น มาดูส่วนประกอบของเพลงแบบง่ายๆ ค่ะ ทำนอง ทำนองที่อ่อนโยนทำให้ใจเราค่อยๆ สงบ ส่วนทำนองที่สดใส จะช่วยเติมพลังในวันที่เราหมดแรง จังหวะ จังหวะช้าๆ ช่วยให้หัวใจเต้นช้าลง ทำให้เกิดความผ่อนคลาย ส่วนจังหวะสนุกๆ ก็ช่วยปลุกให้เรามีพลังขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื้อเพลง ข้อความในเพลงสามารถช่วยสะท้อนความรู้สึกของเรา บางครั้งเหมือนมีใครพูดแทนใจในวันที่เราเหนื่อยมากๆ ระดับเสียง เปิดเพลงเบาๆ ช่วยทำให้บรรยากาศรอบตัวรู้สึกปลอดภัย ไม่ดังเกินไป ไม่เร่งเร้าเกินไป แค่พอให้ใจได้พักค่ะ
เทคนิคนี้ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ มี 4 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นแรก เลือกเพลงที่ตรงกับใจของเราที่สุดในตอนนั้น อาจเป็นเพลงที่ปลอบโยน หรือเป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ขั้นที่ 2 หาเวลาสั้นๆ ในมุมที่สงบ เปิดเพลงเบาๆ แล้วค่อยๆ หลับตา ขั้นที่ 3 ตั้งใจฟังเสียงเพลง ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปตามเสียงดนตรี ไม่ต้องพยายามคิดอะไรทั้งสิ้น ขั้นที่ 4 เมื่อเพลงจบ ลองสังเกตความรู้สึกของตัวเองเบาๆ ว่า ใจตอนนี้เป็นอย่างไร โล่งขึ้นไหม เบาขึ้นบ้างหรือเปล่า เพียงแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการปรับใจด้วยเพลงได้สำเร็จแล้วค่ะ เราสามารถใช้เทคนิคนี้เมื่อไหร่ดี เวลาใช้เวลานั่งรอคิวโรงพยาบาลนานๆ หลังจัดการงานบ้านหลายอย่างจนรู้สึกไม่มีแรง ช่วงที่หัวใจหนักจากความห่วงใยผู้ป่วย หรือเวลาอยากให้บรรยากาศในบ้านสงบลงสักครู่ บางครั้งแค่เพลงหนึ่งเพลง ก็ช่วยให้เรามีกำลังกลับไปดูแลคนที่เรารักได้อีกครั้ง อยากให้ทุกท่านจำไว้นะคะ ว่าการฟังเพลงไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลใจอย่างอ่อนโยน เพื่อให้เรายังมีพลัง มีความสงบ และมีพื้นที่ในใจพอจะรักและดูแลผู้อื่นได้ต่อไป ก่อนจากกันวันนี้ อยากชวนถามตัวเองเบาๆ ว่า เพลงไหนที่ทำให้ใจของเราสบายที่สุด บางที เพลงนั้นอาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหัวใจเราในวันที่เหนื่อยที่สุดค่ะ